เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผม BigP Shop แอดมินซื้อขายช่อง TikTok กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวช่องที่มีผู้ติดตามถึง สามหมื่นหกพัน แล้วก็ยอดไลค์ถึง สามแสนแปดหมื่น นะครับผมนะ สำหรับใครที่อยากได้ช่องไปสร้างตัวตนทำแบรนด์นะครับ ช่องนี้เหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่ ก็ยอดวิวดีนะครับ แล้วก็ฟีดดีเลยนะ แล้วก็ช่องนี้นะครับ สามารถไลฟ์ได้ทั้งในคอมในเลยนะครับนี่ สามารถไลฟ์ขายของได้ทั้งในคอม แล้วก็ในมือถือได้เลยนะครับ นี่เลยนะ ไปดูส่วนของผู้ติดตามนะครับ เป็นผู้ติดตามปุ๊บ ผู้ติดตามชาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีนะครับ แล้วก็เป็นคนไทยทั้งหมดนะครับ นะ ไปดูส่วนของการไลฟ์มีการละเมิดหรือเปล่านี่ไม่มีนะครับผม สวยๆ งามๆครับ ใคร ใครสนใจเอาไปขายของต่อหรือว่าทำแบรนด์นะครับ ติดต่อผมมาได้ทาง Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับ นะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับช่องนี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนเนี่ยใครอยากขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักผมมาได้ที่ FanPage ได้เลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าช่องหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ